คอร์สเรียน TOEIC แบบตัวต่อตัวออนไลน์ ช่วยให้คุณพิชิตคะแนน TOEIC ตามเป้าหมายในเวลาที่สั้นที่สุด ค่าเล่าเรียนถูกกว่า สาม เท่าแต่มีประสิทธิภาพมากกว่าศูนย์ภาษาอื่น ๆ ถึง สิบ เท่า คอร์สเดียวแต่สามารถแก้ปัญหาในการเรียน TOEIC สำหรับนักเรียน และคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างการเรียนรู้แบบตัวต่อตัว แผนการเรียนรู้ส่วนบุคคล ชุดแบบทดสอบที่ใกล้เคียงกับข้อสอบจริงอย่างยิ่ง พร้อมทีมครูผู้สอนคุณภาพสูง การเรียนแบบตัวต่อตัวที่ได้ผลจริง เรียนรู้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับครูตัวจริง ไม่ใช่เรียนด้วยวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้าไม่ต้องเรียนด้วยและตนเอง ครูจะให้คำตอบโดยละเอียดช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดและปรับปรุงได้ทันทีหลังจากแต่ละบทเรียน การเรียนรู้แบบตัวต่อตัวช่วยให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนได้ง่าย สามารถถามคำถามได้อย่างอิสระและได้รับคำตอบอย่างเต็มใจ ได้ผลจากแผนการเรียนรู้ที่กระชับ ปรับให้เหมาะกับจุดแข็งจุดอ่อนและเป้าหมายของคุณไม่เรียนซ้ำสิ่งที่คุณรู้แล้วแต่มุ่งเน้นสิ่งที่ต้องพัฒนา ด้วยเหตุนี้โปรแกรม TOEIC ของ Kyna จึงได้รับการตอบรับเชิงบวกมากมาย ช่วยให้นักเรียนเพิ่มคะแนนได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาอันสั้น ประสิทธิภาพจากชุดเตรียมสอบที่อิงข้อสอบจริง Kyna TOEIC มีคลังสื่อและแบบทดสอบขนาดใหญ่ที่ออกแบบตามโครงสร้างข้อสอบจริงพร้อมอัปเดตตลอดเวลารับรองไม่มีคำถามเก่าช่วยให้คุณเพิ่มคะแนนได้อย่างมั่นใจ คำถามแต่ละข้อมีคำอธิบายละเอียด แบบฝึกหัดถูกออกแบบตามระดับคะแนน เก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมคำแนะนำเฉพาะบุคคล พิเศษ คอร์สเรียน TOEIC สี่ ทักษะของ Kyna มาพร้อมแอปพลิเคชัน เอ ไอ ฝึกออกเสียงและสื่อสารแบบสวมบทบาทช่วยให้คุณฝึกพูดกับ เอ ไอ ที่ตอบกลับเหมือนคนจริงช่วยให้คุ้นเคยกับความเร็วของข้อสอบและพร้อมสอบจริง ประสิทธิผลจากรูปแบบห้องเรียนกลับด้าน ที่ Kyna คุณจะได้อ่านหนังสือล่วงหน้า และในระหว่างเรียนจะใช้เวลาเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปกับการแก้ไขข้อผิดพลาดและฝึกฝนกับครู ซึ่งช่วยให้คุณพัฒนาได้เร็วขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นใช้เวลาเรียนกับครูช่วยเร่งความเร็วในการก้าวหน้าของคุณได้อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมครูคุณภาพสูงเพื่อผลลัพธ์ที่เหนือกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณครูได้คะแนน TOEIC สูง หรือมีใบรับรองเทียบเทียบเทพท่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณครูมีปริญญาตรีและประสบการณ์สอน TOEIC โดยตรง ไม่เพียงแค่สอนเทคนิคสอบแต่ยังช่วยให้คุณเข้าใจพื้นฐานภาษาอังกฤษอย่างลึกซึ้งเรียนรู้หนึ่งแต่ประยุกต์ใช้ได้ถึง สิบ ด้วยระบบการเรียนที่มีประสิทธิภาพเรียนแค่หนึ่งเดือนที่ Kyna ได้ผลมากกว่าที่อื่นถึง หนึ่ง ปี ทดลองเรียนฟรี สมัครเลยวันนี้